ถ้าใครจำได้นะครับ ไม่กี่เดือนก่อนนะครับ ในงาน Computex Taipei สองพันยี่สิบสาม นะครับ บูธ เอ็ม เอส ไอ Product ตัวนี้นะครับ คือไฮไลท์เลยเขาภูมิใจนำเสนอมากนะครับ ที่เขาเนี่ยได้จับมือ collaboration กับนี่นะฮะ Mercedes AMG Motorsports นะครับ ซึ่งก็เป็นค่ายรถแข่งของทาง Mercedes นะครับ ก็ เอ เอ็ม จี อะไรฮะ อันนี้นะครับเป็นโน้ตบุ๊กที่เขา collab ร่วมกัน เน้นเรื่องดีไซน์ต่างๆ ที่สปอร์ตดุดันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของกลุ่มราคาก็แน่นอนว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ตอบสนองกลุ่มตลาด High End อย่างเต็มรูปแบบนะครับ เอ๊ะแต่จะว่าไปแล้วมันก็ไม่ได้แพงที่ผมคิดนะกับราคาไทยนะครับ ก็ประมาณเกือบเกือบแสนนะครับ แต่ว่าไม่ถึงแสนไงตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ามันต้องเกินแสนแน่นอนนะครับ แต่ว่ามันอยู่ที่ เก้าหมื่น ปลายๆซึ่งจะตีหลวมๆว่าแสนถ้วนก็ได้เหมือนกันนะครับ ชื่อรุ่นจริงๆนะครับมันเป็นตระกูล Stealth นะครับกับที่ชื่อเต็มๆก็คือ Stealth สิบหก Mercedes AMG รหัส เอ สิบสาม วี จี สองหกเก้า ที เอช นะครับ อันนี้คือชื่อรุ่นที่เป็นโมเดลไทยขายในไทยจะเป็นรหัสนี้นะครับ คร่าวๆเลยนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้เราจะพูดว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ได้ไม่เต็มปากนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นโน้ตบุ๊กแบบสายกลางครับ คุณจะเอาไปทำงานก็ได้ หรือเอาไป gaming ก็ได้นะครับ สเปคภายในเป็น gaming แต่ว่าจอเนี่ยเป็นจอสาย creator จอทำงานนะครับ แล้วก็ driver ที่ลงมาให้เนี่ยเป็น NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ Studio นะครับ แปลว่าคุณเอาไปเล่นเกมก็ได้ หรือว่าคุณเอาไปทำงานก็ได้นะครับ ถ้าคุณอยากจะเล่นเกมคุณก็ไปลง GeForce ธรรมดาแล้วกันนะครับ ส่วนถ้าจะทำงาน GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ Studio ให้มาแล้วกับตัวเครื่องนะครับ และทำไมผมถึงพูดว่ามันไม่ใช่โน้ตบุ๊กที่เป็นโน้ตบุ๊กเล่นเกมทีเดียวถึงแม้เป็นสเปค gaming จอนะครับ จอตรงนี้โหดมากนะครับ เป็นจอ โอ แอล อี ดี สี่ เค นะครับ แล้วก็ ดี ซี ไอ พี ทรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่อง Visual เรื่องคุณภาพของภาพ เรื่องสีแสดงอะไรต่างๆเนี่ยดีมากดีที่สุดในตลาดณเวลานี้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ gaming เพราะว่า refresh rate ของเขายังอยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับ แต่ว่ารายละเอียดอื่นๆเป็นยังไง ตัวเครื่องสวยงามแค่ไหน เดี๋ยวว่ากันนะ คือแค่ unbox ก็พรีเมียมแล้วนะครับ อย่างแรกกล่องก็เห็นนะครับว่าเป็นกล่องที่ limited เช่นกันนะครับ มีเขียน Official Partner เอ็ม เอส ไอ เอ เอ็ม จี Motorsports นะครับ ตรงนี้นะฮะ แกะออกมานะครับ ภายในก็จะเห็นว่ามันก็พรีเมียมโน้ตบุ๊ก เอ็ม เอส ไอ ทั่วไปเช่นกันนะครับ เพราะว่าเปิดกล่องมาให้ดูอีกทีนะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้มันจะเป็นผ้าเช็ดหน้าจอนะครับ ก็มันวางปิดมาแต่มันเป็นไมโครไฟเบอร์เหมือนผ้าเช็ดแว่นอย่างดีเลยนะครับ เขียนว่า เอ็ม เอส ไอ เอ เอ็ม จี Motorsport นะครับคุณเอาไปเช็ดหน้าจอได้ไม่ต้องกลัวเป็นรอยเพราะเป็นไมโครไฟเบอร์นะครับ แล้วก็เอาไปเช็ดแว่นได้ด้วยเช่นเดียวกัน ต่อมานะครับที่เขาใส่โน้ตบุ๊กมาเนี่ยก็จะเป็นซองนี้นะครับที่มีเขียนว่า เอ เอ็ม จี Motorsport เช่นกันนะครับ และวัสดุไอกระดาษเยื่อของเขาเนี่ยดีกว่าที่เห็นในโน้ตบุ๊กทั่วๆไปอีกหลายเท่าเลยนะครับ ความหนาต่างๆนี่คือหนาแบบหนาและเหนียวอ่ะคือฉีกยังไงก็ไม่ขาดครับพูดง่ายๆ ต่อมานะครับก็จะเห็นว่าภายในเนี่ยมี bundle อะไรเยอะแยะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวขอหยิบไอ้กล่องนี้ออกไปก่อนนะครับ ตรงนี้มันใส่โน้ตบุ๊กมานะอ๋อจะบอกว่ามีการอธิบายรายละเอียดอะไรมาเยอะแยะด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ มีแผ่นรองเมาส์นะครับ นี่น่าจะเป็น texture แบบ speed เนาะมีโลโก้ เอ็ม เอส ไอ นะครับ ตรงบริเวณนี้เป็นมังกร แล้วก็มีโลโก้ AMG Motorsport Official Partner นะครับ อันนี้ก็ไม่สามารถหาซื้อได้ที่ไหนนะ ไม่รู้มีคนไปขายแยกเปล่า แต่ว่าก็นั่นแหละ มันมันให้มากับตัวเครื่องก็ได้เป็น limited นะครับ และนอกจากนั้นนะครับ ภายในเนี่ย คุณดูคุณดูอีกเยอะเลยนะครับ นี่มีอะไรบ้างอย่างแรก นี่ก็ Official Partner เหมือนกันใส่มาอย่างนี้นะครับ มีเมาส์นะครับ เมาส์ก็นี่นะฮะ Official Partner เหมือนกัน มี AMG นะครับ แต่ด้านล่างก็เป็นเมาส์ เอ็ม เอส ไอ ทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าก็จะมีลายที่สวยงามขึ้นมามากขึ้น แต่ถามว่าเป็นเมาส์ gaming ที่โอเคไหม ก็เป็นเมาส์โอเคแล้วนะครับ เพราะว่ามันพูดง่ายๆมันก็คือเมาส์ gaming อ่ะ แล้วก็มีสายถักมีอะไรให้มาด้วยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อแยกนะครับ อันนี้ไม่ใช่ของแถมนะครับ มันเป็นของที่มาในกล่องเป็น bundle เลย ถ้าคุณซื้อมามันก็จะติดมาอย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นกระดาษแข็งนะครับ แต่ว่าก็คือพูดง่ายๆบอกสเปคอะไรต่างๆ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นโปสการ์ดปะคือคุณจะเอาไปส่งจดหมายให้ใครก็ได้เพื่อจะอวดว่าซื้อมาแล้วกูมีตังค์ซื้อโน้ตบุ๊กตัวนี้นะ จะเอาไปใช้ก็ได้แต่ว่าผมไม่ใช้ผมคงเก็บไว้ มันเป็นเหมือนแบบของ limited edition ที่มากับของนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีแค่ใบเดียวนะ มีหลายใบด้วยนะครับในนี้ ต่อมานะครับก็จะเห็นว่ามีนี่นะครับแอบเห็นไหม ก็เป็น Mercedes AMG เช่นกัน Dual Drive นะครับ ภายในก็จะเป็นตัว Thumb Drive ของเขานะครับ เดี๋ยวขอแกะแพบตายแล้วไปแกะอยู่ตั้งนานนะครับ นี่เขาอย่างนี้ไอเรานี่ก็หัวยุคหินนะต้องแกะยังไงออกมา Unboxing ต้องพรีเมียมนะครับ ดึงออกมาแบบนี้ นี่อลูมิเนียม ซี เอ็น ซี นะครับ นี่ thumb drive อย่างเดียวนะครับ นี่เห็นไหม V อุ้ยโหมีล็อกด้วย ฟังเสียงดิ อย่างดีเลยอะครับ นี่บอกได้เลยเป็นงานที่ดีที่สุดของ thumb drive ที่ผมเคยจับมาแล้วนะครับ ซึ่งกี่กิกเนี่ย ร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ยู เอส บี สามจุดสอง Type C โอ ที จี นะครับ นี่ สามจุดสอง นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ก็ของดีนะครับ ปกติ thumb drive ร้อยยี่สิบแปด กิกก็ก็ของดีอะ <laughs> ไม่ไม่ใช่ของแบบ หกสิบสี่ กิก สามสิบสอง กิกนะครับ เพราะว่ายุคนี้มาของพรีเมียมต้องให้แบบนี้นะครับ แล้วมีอะไรอีกนี่ ในนี้มีอะไรอ๋อโอเค มี Quick Guide นะครับ เป็นคู่มือซึ่งเราก็คงไม่ได้ดู แต่ว่า Quick Guide ของเขาก็ดูดีเช่นกัน เป็นกระดาษที่เกรดดีกว่าปกตินะครับ แล้วก็อันนี้นะฮะ โอ้ช่องข้างหน้า โอ้โห นี่เขายังไม่เคยแกะมาเลยเนี่ย แกะได้ทีเดียวเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมขอถือวิสาสะแกะแล้วกันครับ นี่แกะมาแล้วนะครับ มันคือกระเป๋านะครับ มีลายของ เอ็ม เอส ไอ แล้ว เอ เอ็ม จี เหมือนกันนะครับ แต่ว่านี่มันไม่ใช่กระเป๋าคาดอกหรืออะไรนะครับ เป็นกระเป๋าที่แบบว่าเออให้ถือหิ้วอย่างเงี้ยครับ ภายในก็จะมีเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็มีหลาย ๆ ช่องนะ คุณสามารถอุปกรณ์อะไรต่าง ๆ ใส่เข้าไปได้พวก gaming gear อะไรอย่างงี้นะครับ แต่ถ้าผมเดานะ มันน่าจะออกแบบมาให้ใส่อะแดปเตอร์นะครับ ซึ่งก็เอาไว้พกพาจะได้ง่าย ๆ ไม่เป็นรอยขูดอะไรทั่ว ๆ ไปนะครับ หลัก ๆ แล้วอะแดปเตอร์ก็มีเหมือนกันนะ เอ็ม เอส ไอ AMG Motorsports นะครับ มันไม่ได้แบบพิเศษอะไรนะครับ เขาเป็นการสกรีนลายลงไปเฉยๆ แต่ก็แสดงให้เห็นไงว่ามีการสกรีนไปแล้วทุกจุดนะครับ โอ้โหจาก partner ทีนี้พี่ใช้คุ้มจริงๆนะครับ เพราะทุกอย่างพี่นี่ใส่โลโก้ AMG เข้าไปแบบหมดเลยฮะ ก็กลับมาที่ตัวเครื่องกันเลยนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ารีวิววันนี้ผมจะไม่ได้เน้นในเรื่องของความคุ้มค่าแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้ไม่ใช่โน้ตบุ๊กสำหรับคนที่ต้องการความคุ้มค่านะครับ มันคือโน้ตบุ๊กที่ Luxury Gaming Experience นะครับ ดูให้เต็มตานะครับ Luxury Gaming Experience นะครับ เป็นประสบการณ์เล่นเกมที่ หรูหรานะครับและคำว่าหรูหรากับคำว่าคุ้มค่าเนี่ยมันไม่เคยมาด้วยกันอยู่แล้วนะครับตัวนี้อย่างแรกเลยนะครับเข้าใจนะฮะว่ามันก็หรูหราจริงนะครับงานประกอบตัวเครื่องเนี่ยก็ดีกว่า เอ็ม เอส ไอ ทั่วๆไปพอสมควรนะผมรู้สึกว่ามันดีกว่า Stealth ทั่วไปนะไม่รู้ทำไมแบบ คุณลองฟังเสียงเคาะโน้ตบุ๊กดิ ไม่เคยเจอโน้ตบุ๊กตัวไหนที่มันแข็งขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับแต่ถึงยังไงก็ตามนะครับน้ำหนักตัวประมาณไม่ถึงสองกิโลนะครับ หนึ่งจุดแปดเก้า หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัมนะครับแต่ว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กที่แน่นมากแล้วก็รู้สึกว่าจับและการ balance น้ำหนักเนี่ยทำได้ดีนะครับปกติโน้ตบุ๊ก gaming ถือท่านี้จะยากนะครับแต่ว่าอันนี้คุณจะถือมุมไหนเนี่ยมันก็สามารถ balance น้ำหนักได้ออกมาดีทั้งหมดทุกตัวนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ได้เบาเหมือน Thin and Light นะครับแต่ว่าก็เป็น gaming ที่รู้สึกว่ายังคงพกพาได้โอเคแล้วกันนะครับอาจจะไม่ใช่ gaming ที่แบบว่าเน้นความร้อนดีที่สุดนะครับแต่ว่ามันก็อยู่ใน range ที่พกพาด้วยเล่นเกมได้ดีด้วยประมาณนั้นจะดีกว่านะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้สุดแบบระดับของ gaming มหาโหดอะไรมากนะแต่ว่าความหรูหรามาเป็นหลักนะครับด้านหลังนะครับอย่างที่เห็นนะครับวัสดุเป็นโลหะเป็นอลูมิเนียมนะครับ เอ็ม เอส ไอ AMG Motorsports นะครับแล้วก็มีโลโก้มังกรอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับอันนี้ดูเรียบร้อยมากนะครับไม่มีไฟ อาร์ จี บี อะไรนะครับแต่ว่ามันจะมีอยู่แค่ตรงบริเวณด้านล่างตรงคำว่า Stealth แล้วก็มีลายอยู่ตรงนี้นะครับเป็นลายคล้ายๆแบบธงหมากรุกสำหรับแบบรถแข่งอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อเป็นการตัดกันนะครับตรงนี้จะดูหรูหราดูเรียบร้อยดูแพงนะครับเป็นโลโก้นี้มันก็ดูแพงนะครับแล้วก็อันนี้จะเพิ่มความดุดันเข้ามาไม่ให้มันดูเรียบร้อยจนเกินไปยังคงให้กลิ่นอายความเป็น gaming อยู่นั่นเองนะครับแล้วก็ฝาพับของเขาเนี่ยก็จัดว่าน้ำหนักทำได้ดีเลยนะครับก็คือ Luxury อ่ะเวลาคุณมาจับคุณก็จะรู้ว่ามันเป็นโน้ตบุ๊ก Luxury อะครับเนี่ยเวลาเปิดมาถึงตรงนี้กึ๊บมันก็จะเป็นหนึ่งกึกนะฮะเสร็จแล้วพอง้างเปิดไปก็รู้สึกถึงความลื่นไหลของฝาพับที่ดีกว่าโน้ตบุ๊ก gaming ทั่วไปนะครับประมาณว่าถ้าคุณมาจับยังไงคุณก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าไม่ใช่โน้ตบุ๊กราคาประหยัดนะครับการเล่นในรถเป็นยังไงนะครับสามารถทำได้นะครับบานพับค่อนข้างนิ่งนะครับลื่นและนิ่งนะครับแล้วก็เวลาคุณเปิดมาเนี่ยมันจะไม่ได้ไหลนะครับยกเว้นว่าคุณจะเอาถึงตรงบริเวณนี้มันถึงจะเริ่มไหลลงไปนะครับก็น้ำหนักดีนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับต่อให้คุณเล่นในรถนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับด้วยความที่เป็นโน้ตบุ๊ก gaming แล้วก็ด้านล่างเนี่ย มันก็มีรูระบายความร้อนที่ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องบอกไว้เลยนะครับว่ายังไงมันก็จะอุ่นบนตักคุณนะครับยังคงไม่แนะนำให้เล่นบนตักอยู่ดีถึงแม้ว่าจะสามารถทำได้แต่ว่าคุณก็อาจจะเสี่ยงว่าจะมีลูกไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่ามันร้อนนะครับมันยังคงเป็นโน้ตบุ๊ก gaming อยู่นะครับเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันนะครับด้านหน้าเนี่ยฮะแว็บแรกผมเปิดเครื่องมานะครับผมบอกตั้งแต่ไอ้สกรีนโลโก้ เอ เอ็ม จี ขึ้นมาตอนกดเปิดเครื่องเลยอ๋อแล้วการเปิดเครื่องไม่ใช่เปิดเครื่องทั่วๆไปนะครับไม่มีปุ่ม power นะครับเขาใช้คำว่า start engine หรือว่า start เครื่องแทนนะครับเวลาคุณขึ้นไปบนรถที่มันแบบเออใช้ push start อ่ะก็จะเห็นคำนี้ start engine นะครับอันนี้เขาเน้นความเป็น motorsport ก็เลย กด start ตรงนี้นะครับแล้วแล้วก็เปิดมามีหน้า เอ เอ็ม จี ขึ้นมา เว็บแรกที่ผมเห็นเนี่ย โอ้โห จอสวยมากนะครับ ตอนนี้ก็จอสวยมากเช่นกันนะครับ รู้สึกได้เลยนะครับว่าตัวนี้เป็นหนึ่งโน้ตบุ๊กที่จอดีที่สุดที่ผมเคยเห็นมาแล้วนะครับ เพราะว่าเป็น OLED นะครับ เป็น โฟร์ เค นะครับ แล้วก็รองรับ ดี ซี ไอ พี ทรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้พวกมาตรฐานอะไรต่างๆ ตัวนี้มีปัญหาแน่นอนนะครับ รองรับหมดนะครับทำงงทำงานได้สบายๆนะครับ เดี๋ยวผมขอเร่งแสงหน้าจอแป๊บนะครับ ก็จะเห็นว่าความสว่างของเขาเนี่ยเอาอยู่สบายๆนะครับ ในสตูดิโอออกนอกสตูดิโอก็เหลือเฟือนะครับ และจอนี้มันเป็นจอไม่ใช่จอด้านนะครับ เป็นจอกระจก เพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของแสงสะท้อนนิดหน่อย แต่ว่าผมคิดว่าเขาเคลือบเอ anti-glare มาค่อนข้างดีแล้วนะครับ ถึงแม้จะเป็นจอกระจกก็ตามนะครับ ถ้าคุณมาดูตัวจริงเนี่ย คุณจะเข้าใจที่ผมอธิบายนะครับว่าภาพเนียนมากนะครับ ภาพตัวนี้คือจอแบบว่าโคตรเนียนนะครับ ไม่เห็นเม็ดพิกเซลเลยนะครับ ขนาดโดยรวมของเขานะครับ เป็นจอ สิบหก นะครับ ตามชื่อรุ่น Stealth สิบหก นั่นเองนะครับ สเกลเป็น สิบหกต่อสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นบอกกันเลยนะครับว่า resolution ของเขาเนี่ยไม่ใช่ โฟร์ เค ธรรมดานะครับ แต่เป็น โฟร์ เค แบบ สามแปดสี่ศูนย์ คูณ สองสี่ศูนย์ศูนย์ ไม่ใช่คูณ สองหนึ่งหกศูนย์ ถ้าคูณ สองหนึ่งหกศูนย์ เนี่ยจะเป็น สิบหกต่อเก้า แต่ว่าถ้าเป็น สิบหกต่อสิบ แบบนี้ก็คือ resolution ที่มัน โฟร์ เค มากกว่า โฟร์ เค ทั่วๆไปนะครับ ด้านล่างมีคำว่า เอ็ม เอส ไอ เอ เอ็ม จี Motorsport ตรงนี้นะครับ ให้เห็นว่าเป็น limited edition ของจริง แล้วก็ด้านบนนี้ตรงบริเวณกล้องเนี่ยมันก็เป็นลายธงหมากรุกสีเทาตัดกับสีดำเช่นกัน โดยที่มันจะมีแง่งยื่นขึ้นมานะครับ ก็เวลาเปิดจะได้จับโดนมันง่ายๆนะครับ แต่ว่าเลนส์กล้องนี้อยู่ไหนนะครับ ก็ต้องบอกตรงว่าก็ยังน่าเสียดายที่ยังเป็น texture เดียวกับตัว body ของเขา นั่นทำให้เวลาคุณเปิดเครื่องเนี่ยมีโอกาสที่จะไปโดนไอ้เซ็นเซอร์กล้องทำให้ภาพมัวบ่อยเหมือนกันนะครับ กล้องตัวนี้นะครับเป็นกล้อง Full เอช ดี นะครับ โดยที่มี ไอ อาร์ sensor ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถใช้พวกฟีเจอร์ของ Windows ได้นะครับ แล้วก็มี Privacy Shutter นะครับ เวลาคุณต้องการความเป็นส่วนตัวหรือว่า ไม่สบายใจที่มีกล้องมองอยู่ ก็ลากมาปิดนะครับ จะเห็นเป็นตัวสีแดงตรงนี้ เดี๋ยวไปดูคุณภาพกล้องกันฮะ
คุณภาพกล้องนะครับถึงแม้จะเป็น Full เอช ดี นะครับแต่ก็ตรงๆผมคิดว่ามันยังไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเนี่ย noise เนี่ยมันขึ้นลืมเลยแม้ว่าผมอยู่ในภาวะสตูดิโอที่มันแสงพอก็เถอะนะมันก็ยังคงเป็นอย่างนี้อยู่แต่ว่า background ดำนะอาจจะโทษมากไม่ได้นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับผมยังไม่ได้ประทับใจกับไอตัว Full เอช ดี ตัวนี้นะครับระยะการมองเป็นยังไงนะครับอันนี้ผมนั่งอยู่ประมาณ หนึ่งช่วงมือพอดีนะครับก็จะเห็นว่ามันก็ได้ประมาณนี้นะครับถ้าถอยไปนิดนึงนะครับก็อาจจะประชุมแบบสามคนได้สบายๆนะครับพอถอยไปแล้วเนี่ยเราไม่ต้องซีเรียสเรื่องคุณภาพมากนะครับเอาเป็นว่ามันพอชัดละกันนะครับแต่ว่าแน่นอนนะครับสู้มือถือสู้แท็บเล็ตไม่ได้ครับ
ลงมาด้านล่างครับตัวเครื่องเนี่ยมันก็มาแนว stealth นะครับแต่ว่าคุณจะเห็นว่าไอ้ตรงช่องตรงนี้มันไม่ได้ช่องธรรมดานะครับต้องมองดีๆนะคุณจะเห็นว่าเป็นโลโก้ เอ เอ็ม จี นะครับนี่เป็นขีดแล้วก็มี เอ เอ็ม จี อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับแต่ว่าถ้ามองใกล้ๆไม่เห็นต้องถอยออกมาแล้วก็หยีตานิดนึงเนี่ยถ้าคุณหยีตาเนี่ยโอเคชัดเลยนะครับโลโก้ เอ เอ็ม จี ตรงบริเวณนี้แล้วก็ที่เหลือเนี่ยยังคงมีพวกคำว่า Steel Series Dynaudio อยู่เพราะว่ามันยังมีความเป็น เอ็ม เอส ไอ นะครับ texture ตรงนี้นะครับคล้ายๆกับโลหะแต่ว่าไม่ใช่นะครับมันเป็นพลาสติกนะครับเป็นพลาสติกอย่างแข็งเลยนะครับโดยที่มันมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นโลหะเนี่ยบางคนจะรู้สึกแบบมีไฟดูดใช่ไหมเวลาชาร์จแต่ตัวนี้มันจะไม่มีนะครับก็คือใช้งานได้ดีกว่า แล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายกว่า ไม่เป็นรอยนิ้วมือง่าย จริงๆมันเป็นง่ายไหมมันเป็นง่ายนะครับแต่ว่าสีของมันทำให้ไม่เห็นนะครับเนี่ยอย่างที่ผมจับเนี่ยมันมันมีนะครับต้องดูดีๆถึงจะมีแต่ว่าถ้าคุณแบบ มองผ่านอ่ะจะไม่เห็นคราบสกปรกเพราะฉะนั้นตัวนี้ถือเป็นโน้ตบุ๊กที่รักษาความสะอาดได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับต่อมานะฮะไอ้พวกลายอื่นๆนะครับก็จะเห็นว่ามันมีความดุดันมากขึ้นนะครับอย่างเช่นตรงคีย์บอร์ดเนี่ย มีลายเป็นธงหมากรุกนะครับแล้วก็ปุ่ม Start Engine ที่ว่าเมื่อกี้นะครับจะมีสีที่แตกต่างกับชาวบ้านเขานะครับเป็นสีส้มนะฮะแล้วก็ไฟ อาร์ จี บี ทั่วไปเนี่ยยังคงมีมาให้ตามมาตรฐานของโน้ตบุ๊กที่มันเป็นคีย์บอร์ด Steel Series ที่ Customize ไฟ อาร์ จี บี ได้นะครับตรงนี้ฮะอย่างที่เห็นเลยนะครับ Layout เป็น full size แต่ว่ามันเป็น full size ที่แบบต้องปรับตัวนิดนึงเพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับตัวบวกเนี่ยขึ้นไปอยู่ตรงนี้นะฮะแทนที่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ปุ่มอื่นๆเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนนิดหน่อยแต่ว่าจะต้องปรับตัวเฉพาะไอ้บริเวณของตัวคีย์บอร์ดเท่านั้นอื่นๆไม่ต้องปรับตัวแต่อย่างใดนะครับก็เป็นข้อเสียไปละกันแต่ว่าก็แล้วแต่คนคิดนะแต่ผมคิดอย่างนี้นะครับอื่นๆนะฮะจะเห็นว่ามีฟังก์ชันแบบพวกโน้ตบุ๊ก gaming นะคือ เอฟ เอ็น เนี่ยเปิดเป้าเล็งจำลองขึ้นมาก็มีนะครับแล้วก็ปรับโหมดพัดลมนะครับ Play Pause อะไรอย่างนี้นะครับแต่ก็น่าตินิดนึงนะครับตรงที่ว่าไอ้ปุ่ม volume เนี่ยมันอยู่ตำแหน่งที่ค่อนข้างจะเข้าถึงยากนะครับรวมไปถึงปุ่มปรับความสว่างด้วยปกติแล้วเนี่ยผมอยากให้มันอยู่ตรงนี้มากกว่าเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราใช้บ่อยกว่าปรับรอบพัดลมแล้วก็เปิดเป้าเล็งจำลองนะอันเนี้ยถ้าจะเปิด volume อะไรต่างๆต้อง เอฟ เอ็น แล้วก็ ตรงนี้สามปุ่ม เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม ทำให้ต้องใช้สองมือนะครับในขณะที่ว่าถ้าอยู่ตรงเนี้ยมันจะใช้มือเดียวแล้วง่ายกว่าไงส่วน feeling นะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ติแล้วก็ไม่ได้ชมนะครับก็ค่อนไปทางชมมากกว่าละกันแต่ก็ไม่ได้ชมทีเดียวเพราะว่ามันมี tactile response นะครับเวลากดเนี่ย ก็รู้สึกแบบมีความฟินนิ้วอยู่เล็กน้อยแต่มันก็ไม่ได้ถึงขั้นคีย์บอร์ดแย่ของเดสก์ท็อปอะไรนะและการใช้งานโดยรวมแล้วเนี่ยจะเน้นไปทางเล่นเกมนะครับเพราะว่าปุ่ม control ใหญ่กดนิ้วก้อยยังไงก็ไม่พลาดนะครับแล้วก็ปุ่มตัวหนอนเปลี่ยนภาษาอาจจะเล็กลงมานิดหนึ่งนะครับอันนี้แล้วแต่คนคิดนะครับสำหรับผมถ้าคุณใช้ตัวนี้เป็นตัวเปลี่ยนภาษาก็อาจจะมีประเด็นได้แต่ถ้าคุณไม่ใช้ก็ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับอื่นๆฮะไฟ อาร์ จี บี ก็สวยงามชัดเจนดีนะครับแต่ว่าจะชัดเจนแค่ตัวอังกฤษนะฟอนต์ไทยเนี่ยไม่ได้คมสักเท่าไหร่ครับ trackpad ด้านล่างนะครับเป็น trackpad ขนาดค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะแล้วก็ texture ดีเลยนะครับเป็น texture กระจกที่มีความสากนิดนึงทำให้เวลาถูๆเนี่ยมันรู้สึกฟินนิ้วนะครับมือแห้งมือเหงื่อก็สบายๆนะครับการกดนะครับสูงสุดได้ถึงประมาณนี้นะครับแต่ต้องออกแรงเพิ่มนิดนึงนะแต่ว่าถ้าจะใช้นิ้วเดียวผมแนะนำว่าอยู่บริเวณครึ่งล่างนะครับแต่ขนาดมันก็ค่อนข้างใหญ่ไม่ต้องซีเรียสมากใช้ตรงไหนก็ได้หมดนะครับแต่มีที่ผมรู้สึกนิดนึงนะก็คือ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกันหรอกแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกผมก็คือด้วยความที่ trackpad feeling ค่อนข้างลื่นแต่ว่าจอเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยทำให้เวลาเราขยับเมาส์หรือว่าเลื่อนอะไรต่างๆเนี่ยมันจะรู้สึกแบบ ติดขัดใจนิดนึงนะในขณะที่โน้ตบุ๊กทั่วไป gaming เนี่ยมัน หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อะไรเงี้ยพวกนั้นอ่ะมันจะรู้สึกลื่นกว่านี้เวลาขยับเมาส์ขยับ trackpad ครับแล้วก็ด้านข้างตรงนี้มันจะมีจุดหนึ่งนะครับสำหรับ fingerprint scan เวลา login อะไรอย่างเงี้ยฮะมาดู ไอ โอ และพอร์ตการเชื่อมต่อกันนะฮะอย่างที่เห็นนะครับฝั่งซ้ายนี้นะครับก็จะมีพอร์ต LAN แบบ full size นะครับนี่ไม่ต้องมาง้างแต่อย่างใดนะครับและพอร์ต LAN นี้เป็น Killer อี สามพันหนึ่งร้อย จี นะครับก็คือเป็น สองจุดห้า กิกะบิตนะครับ ไม่ใช่ หนึ่ง กิกะบิตทั่วๆไปนะครับ ต่อมานะครับมี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ซึ่ง เอช ดี เอ็ม ไอ อันนี้ก็เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง นะครับ รองรับ แปด เค หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วก็จะมีช่อง Micro เอส ดี card นะครับ อันนี้น่าเสียดายนะ ผมอยากได้เป็น Full Size เอส ดี card จากขนาดมาตรฐานมากกว่า เพราะว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้มันเป็นสาย Creator ใช่ไหมแปลว่าถ้าคน Creator ทั่วไปเขาก็ใช้ เอส ดี card ขนาดมาตรฐาน และถ้าอยากจะใช้ขนาดเล็ก มันก็แปลงใหญ่ไปเล็กได้แต่พออย่างเงี้ยแปลงเล็กเป็นใหญ่ไม่ได้ครับ ก็ต้องว่าไปตามตรงนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ สุดท้ายนี้มันก็จะมีในส่วนของช่องเอ่อ ยู เอส บี-C นะครับ Super Speed พร้อม DisplayPort นะครับ โดยที่อันเนี้ยมันเป็น สามจุดสอง Gen สอง นะครับ ไม่ใช่ Thunderbolt แต่ Thunderbolt เนี่ยจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้นะครับจะประกอบไปด้วยช่อง ดี ซี in นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี A Super Speed นะครับ อันนี้ผมโกรธมากเลยข้างๆกัน สอง ช่องนี้ อันนี้โกรธจากใจจริงนะ เพราะเมื่อกี้ผมพยายามก๊อปไฟล์ออกแล้วเราก็เป็นไอ้โง่อยู่ตั้งนานนะครับ เอา ยู เอส บี เสียบ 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 เอาช่อง ดี ซี in ไว้ คุณดูหน้าตาสิครับเนี่ย ถ้ามองจากมุมเนี้ย มองมุมนี้จริงๆเนี่ย คุณคิดมันต่างกันไหมอะดูไกลๆนะครับ มันไม่ต่างกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณไม่รู้ว่าช่องไหนคือช่องไหน คุณเสียบ ยู เอส บี เข้า ดี ซี in อย่างแน่นอน แล้วมันก็จะเสียบไม่เข้านะครับ ส่วนต่อมานะครับจะเห็นว่ามีช่องเอ่อเป็น ยู เอส บี C นะครับ ช่องนี้เป็น Thunderbolt นะครับ พร้อมรองรับ พี ดี Charging มีโลโก้สายฟ้า โลโก้ปลั๊กนะครับ
แต่ต้องเสริมนิดนึงนะครับ ช่องชาร์จ พี ดี ตรงนี้ตามสเปคจะรองรับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ แต่จากที่ผมลองเนี่ย ถ้าใส่อะแดปเตอร์ หนึ่งร้อย วัตต์หรือ หกสิบห้า วัตต์เข้าไป อาจจะมีการชาร์จไม่เข้าได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ เอ็ม เอส ไอ แนะนำว่าให้ใช้อะแดปเตอร์ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ หรือไม่ก็อาจจะต้องรออัปเดตเฟิร์มแวร์ในอนาคตฮะ
แล้วก็ต่อมานะครับจะเห็นว่ามีช่อง combo นะครับนี่เป็นหูฟังไมโครโฟนช่องเดียว สามจุดห้า แล้วก็ไฟสถานะแบตเตอรี่ครับ ต่อมานะครับเรื่องลำโพงนะครับตัวนี้ก็เน้นพิเศษเช่นเดียวกันนะครับ ด้วยความที่มีโลโก้ Dynaudio นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ลำโพง high-end นะครับมีตั้งแต่หลักหมื่นยันหลักล้านนะครับแล้วก็ในส่วนของ Steel Series Nahimic นะครับเขาก็เป็นเหมือน Equalizer ที่ปรับแต่งโหมดอะไรต่างๆนะครับตัวนี้ลำโพงแบบ physical ก็คือดอกลำโพงเองนะครับเขาบอกมาว่ามีอยู่ หก ตัวนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าภายในโครงสร้างเป็นยังไงเหมือนกันนะครับเรื่องเสียงเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับตรงนี้จะเห็นว่ามีช่องตรงบริเวณนี้เป็นลำโพงหมดเลยนะครับมีด้านบนด้วยมีด้านข้างด้วยแล้วก็มีด้านล่างแบบเฉียงๆด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่าเสียงไหนออกมาจากฝั่งไหนแต่เขาบอกว่ามีวูฟเฟอร์สี่มีลำโพงดอกแบบ speaker ทั่วๆไปสองนะครับเรื่องคุณภาพเสียงว่าตามตรงนะครับตัวนี้ดีนะครับแต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับยังไม่ใช่โน้ตบุ๊กที่เสียงดีที่สุดแต่ก็เป็นรุ่นที่จัดว่าค่อนไปทางดีแล้วกันนะครับทำไมผมบอกไม่ดีที่สุดเพราะว่าลำโพงเขาเนี่ยมันเยอะจริงนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันพยายามทำให้เสียงเปิดนะครับแม้ว่าจะเปิดหรือปิด Equalizer ก็ตามนะครับมันพยายามให้เปิดแต่ว่าเหมือนมันเปิดเกินไปจนมันเกินจริงจนมันมีความหลอนอะไรอย่างเงี้ยจนกลายเป็นว่าเราไม่ได้รับเสียงที่มันถูกต้องจริงๆว่าเป็นยังไงเหมือนเป็นเสียงจำลองเสียง Equalizer อย่างเงี้ยมากกว่าถึงแม้ว่าผมปิดแล้วมันก็ไม่ได้แก้ปัญหานี้แต่อย่างใดนะครับแต่สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะชอบก็ได้โดยเฉพาะคนที่เล่นเกมเนี่ยผมคิดว่ามันจะทำให้รู้สึกว่าเสียงเปิดนะครับคุณไม่รู้เลยนะว่าเสียงออกมาจากช่องนี้แต่ว่าถ้าคนที่ฟังเพลงเนี่ยจะรู้สึกว่าเสียงเนี้ยไม่เป็นธรรมชาติครับส่วนด้านล่างตัวเครื่องนะครับก็รายละเอียดอะไรต่างๆเป็นของ เอ เอ็ม จี เช่นกันนะครับยังเห็นโลโก้นี้ เอ เอ็ม จี Motorsports นะครับตรงด้านหน้าตรงนี้ก็มีโลโก้ เอ เอ็ม จี นะครับแล้วก็ ไอ้พวกขารองพวกนี้มันก็มีคั่นเป็นลายธงหมากรุกเข้ามาเช่นเดียวกันเหมือนกันนะครับ ก็ดูสวยงามดีนะ แล้วก็ช่องตรงนี้นะครับจะเห็นว่าเป็นช่องระบายอากาศที่คือดูดอากาศเข้าอะครับด้วยพัดลมขนาดใหญ่ สอง ตัวนะครับที่ไปหกเส้น ตัวนี้เป็น Cooler Boost ห้า นะครับ เท่าที่ลองเล่นมาเสียงดังไหมก็ดังแต่ว่าไม่ได้ดังจนหงุดหงิดนะครับ เป็นอะไรที่คุณเล่นแล้วแบบโอเค ยังพอรับได้ไม่รู้สึกโอ้โหดังเกินไปเหมือนโน้ตบุ๊กสมัยก่อนที่แบบฝนตกอะไรอย่างนั้นนะครับ ตัวนี้ยังเรียกว่าพอมีแล้วกันนะมาดูสเปคกันต่อนะครับ ตัวนี้นะต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าสเปคเนี่ยอาจจะไม่ได้เน้นความคุ้มค่ามากที่สุดนะครับ ถ้าคุณต้องการสเปคประมาณนี้นะครับ แต่ไม่ต้องการความเป็น Mercedes AMG นะครับ MSI เขามีรุ่นที่แบบสเปคใกล้ๆกันเลยครับ แปดหมื่น กว่าบาทนะครับ หรือว่าถ้าคุณอยากได้งบประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีแบบ เก้าหมื่น กว่าบาทเหมือนกันเกือบเกือบแสน แต่ว่าได้สเปคดีกว่านี้เช่นกัน ต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวนี้อาจจะไม่ใช่ตัวที่สเปคดีที่สุดของแบรนด์ MSI เขานะครับ แต่โอเคไม่เป็นไรนะฮะ ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสตรงนั้น แต่ว่ามันก็ยังดีเหมือนกันนะเดี๋ยวว่ากันนะครับ ซี พี ยู เป็น Intel Core ไอ เก้า นะครับ หนึ่งสามเก้าศูนย์ เอช นะครับ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ มี หก Performance Core แปด Efficient Core นะครับ แล้วก็ Multiplier ตัวคูณในที่ ห้าสิบสอง ก็คือความเร็วได้ที่ ห้าพันสองร้อย นั่นเองนะครับ Memory ฮะ เป็น ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ สามสิบสอง กิกะไบต์ โดยที่มันเป็นแรมแบบแรมแถวนะ เพราะฉะนั้นคุณสามารถถอดมาอัปเกรดเป็น หกสิบสี่ ก็ได้นะครับ แต่ว่าก็ สามสิบสอง กับสเปคประมาณนี้ผมคิดว่าเพียงพอแล้วนะครับ โดยเฉพาะกับการทำงานแบบพวก Workstation แต่ว่าถ้าเล่นเกมเนี่ยสามสิบสองมันก็เหลือเฟือไปไกลเลยเหมือนกันนะครับ เป็น ดี ดี อาร์ ห้า ห้าพันหกร้อย นะครับ ส่วนการ์ดจอนะครับ ตัวนี้เป็น NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ โดยที่ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ เนี่ย มันก็เป็นการ์ดจอที่เรียกได้ว่าเล่นเกมได้โอเคแล้วกันนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ถึงขั้นจอ Native โฟร์ เค ของเขานะ ก็ต้องว่าตามตรงนะครับ โดยที่ในตัว สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ เองเนี่ยครับ มันก็เป็นการ์ดจอที่มีแรมอยู่ที่ แปด กิก เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เกิน bare minimum นะ bare minimum ที่ผมหมายความว่า หก กิกนะครับ ในยุคนี้ แปด กิกเนี่ยก็ถือว่าขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ ไม่เจอปัญหาแรมคอขวดอะไรมากมาย แต่ว่าด้วยความที่จอเขาเป็นจอ โฟร์ เค Native ก็เลยอาจต้องคิดมากนิดหน่อยนะครับ ในเรื่องกำลังวัตต์ของเขาครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า วัตต์นะครับ อาจจะไม่ได้เยอะที่สุดในตลาดหรือว่าไม่ได้แรงที่สุดอะไรนะครับ เพราะว่าตัว Stealth เองก็ต้องยอมรับว่ามันค่อนข้างบางกว่า Gaming Notebook โดยเฉลี่ยอยู่เยอะเลยนะครับ ถ้าคุณเห็นตัวจริงคุณจะคิดว่าตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊กที่ค่อนข้างเล็กนะครับทำให้กำลังวัตต์การ์ดจอเนี่ยไม่สามารถใช้ได้เยอะมาก เพราะว่าไม่สามารถปล่อยความร้อนออกมาได้เยอะมาก เพราะว่า sink เขาเนี่ยอาจจะระบายอะไรต่างๆ ไม่ได้ทันเหมือนพวก หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ว่าตามตรงนะครับว่าตัวนี้สเปคอะไรต่างๆ มันไม่ได้เน้นเป็น gaming จ๋าสักเท่าไหร่ฮะมาดู สาม ดี Mark กันต่อนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกตรงนะครับว่ามันก็แรงนะครับ Full เอช ดี เนี่ยแรงเลยนะครับ แต่ว่าถ้ามันเป็น โฟร์ เค ตาม native ของจอแล้วนะครับ ผมคิดว่าด้วยการ์ดจอตัวนี้มันอาจจะยังดันถึงขนาดนั้นไม่ไหวนะครับ ลองดูคะแนนตัว Fire Strike Ultra นะครับ หรือว่า Time Spy Extreme นะครับ มันยังอยู่ใน range ที่แบบว่าผมว่ายังคงเป็นจอแบบ ทู เค น่าจะเหมาะกว่านะครับ แต่ด้วยความที่โอเค อาจจะไม่ได้ออกแบบมาเล่นเกม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มั้ง เน้นการเสพคอนเทนต์มัลติมีเดียรองรับ เอช ดี อาร์ แบบนี้ครับ มันก็อาจจะไม่ต้องซีเรียสในเรื่องสเปคอะไรขนาดนั้นนะครับ ต่อมาในเรื่องเกมนะครับ อันนี้มาเริ่มเกมแรกนะครับ Forza Horizon ห้า นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยเรา test โน้ตบุ๊กนะครับ เราจะ test ทุกเกมที่ native resolution ของจอนะครับ แต่ว่าตัวนี้เอาตรงๆนะครับ มันก็ยังไม่ได้ไหวถึงขนาดนั้นนะครับ ก็เลยต้อง test แบบ ทู เค ไปด้วยนะครับ อันแรกเลยนะครับ Forza เนี่ยปรับ โฟร์ เค สุดนะครับ ได้เฉลี่ย สี่สิบแปด เฟรม ก็ยังไหวนะ แต่ว่ามันไม่ได้ลื่นขนาดนั้นนะครับ ถ้าลื่นผมจะพูดว่า หกสิบ เฟรมขึ้นไปโดยเฉลี่ย แต่ว่าคือ สี่สิบแปด ไม่กระตุกแต่ไม่ลื่นแล้วกันนะครับ ลองปรับลงมาเป็น High นะครับ ก็จะเห็นว่าเหลือที่ แปดสิบ เฟรมนะครับ ก็ดีนะครับ อันนี้ก็เกิน หกสิบ ไปแล้วนะครับ แต่ว่ายังปรับสุดไม่ได้ไง เพราะว่าสุดเนี่ยได้แค่ สี่สิบแปด นะครับ ส่วน ทู เค นะครับ อันนี้สามารถปรับสุดได้นะครับ ที่ เจ็ดสิบเจ็ด เฟรมเฉลี่ยนะฮะ Cyberpunk สองพันสิบเจ็ด นะครับ ลองทั้ง โฟร์ เค แล้วก็ ทู เค นะครับ โฟร์ เค เนี่ย เพียวๆ ปรับสุดไม่ได้เปิดอะไรนะครับ สิบแปด เฟรมเฉลี่ยก็คือไม่รอดนะครับ แต่ว่าถ้าจะเล่น โฟร์ เค จริงๆ ให้เปิด ดี แอล เอส เอส Frame Generation นะครับได้ สี่สิบแปด เฟรมเฉลี่ยยังไหวนะครับ ไม่ลื่นแต่ยังไหวนะครับ แล้วก็ ทู เค นะครับ อันนี้ ทู เค ถ้าเพียวเนี่ยประมาณ สี่สิบเก้า เฟรมนะครับ ก็ไหวสบายๆนะครับ แล้วก็ถ้าเปิด Ray Tracing แบบดีที่สุดนะครับ ก็ได้ประมาณ สิบสาม เฟรม แต่ว่าถ้าจะเล่น Ray Tracing จริงให้เปิด ดี แอล เอส เอส ด้วยได้ เจ็ดสิบสาม เฟรมนะครับ อันนี้ต้องบอกตรงนะครับว่าสาเหตุที่เฟรมมันดูแปลกๆตรงนี้ครับ มันเป็นเพราะว่า driver ที่เขาลงมานะครับ เป็น GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ Studio นะครับ เครื่องนี้ออกแบบมาให้ใช้กับ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ Studio ลืมไปนะ ปรับจอได้ขนาดนี้ลืมพูดไปแต่ก็โอเค ว่าให้ดูกันนะครับ สติ๊กเกอร์บอกว่า อาร์ ที เอ็กซ์ Studio นะครับ ไม่ได้ออกแบบมาให้สำหรับเล่นเกมซะทีเดียวนะครับ คือถ้าคุณจะเล่นเกมเนี่ย คุณไปเอา driver ตัวที่เป็น GeForce ปกตินะครับ ไม่ใช่ อาร์ ที เอ็กซ์ Studio เพราะว่า อาร์ ที เอ็กซ์ Studio เนี่ย มันออกแบบมาสำหรับการทำงานมากกว่า เวลาเล่นเกมเนี่ยอาจจะเห็นบางเกมมี frame swing หรือว่าบางเกมมีอาการ crash บ้างเหมือนกัน ถ้าเปลี่ยน driver จะไม่เจออาการนี้ครับ และ storage นะครับ ตัวนี้ให้มาที่สองเทราไบต์เลยนะครับ ก็คือเยอะแล้วนะครับ ไม่ต้องอัพเพิ่มก็ได้ แต่สำหรับคนที่อัพงานตัดงานอะไรอย่างนี้ก็อาจจะพอเหมาะแล้วกันนะครับ จะให้ดีอาจจะเป็น สี่ นะครับ แต่สำหรับเกมเมอร์ สองเทเยอะสบายเลยนะครับ โดยที่ความเร็วเนี่ยก็ไม่ใช่ของห่วยๆเลยนะครับ ตัวนี้ระดับบนเลยนะครับ ค่า read หกจุดห้า กิก ค่า write ประมาณ สี่จุดแปด กิกนะครับ Random ก็จัดว่าเหลือเฟือเช่นเดียวกันนะครับ ก็ตรงกับ segment ของเขาแหละฮะ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ สรุปเลยนะครับ ตัวนี้ด้วยราคาประมาณ หนึ่งแสน บาท หรือว่า เก้าหมื่น เหลืออีกสิบ บาทเป็นแสนเลยเนี่ย ผมก็ตีเป็นแสนหนึ่งนะครับ มันก็อาจจะไม่ใช่โน้ตบุ๊กที่คุ้มค่าที่สุดในสเปคของเขานะครับ โดยเฉพาะถ้าคุณเอาไปเล่นเกม แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้มันไม่ได้เน้นตลาดนั้นเลยนะครับ มันเป็นโน้ตบุ๊กที่แบบว่าออกแบบมาเพื่อ Luxury อ่ะ คือเวลาคุณใช้งานคุณจะรู้สึกว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กที่งานประกอบดีจริงๆ จอเนี่ยแว็บแรกเปิดเครื่องขึ้นมา โอ้โห ทำไมสวยจังวะ รู้สึกอย่างนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าคุณไปจับตัวจริงนะครับ กับความรู้สึกที่มันไม่สามารถอธิบายได้ตรงนี้ครับ มันเป็นอะไรที่คุณต้องดูจริงๆ เพราะว่าถ้าคุณดูแค่เรื่องสเปคเนี่ย มันมีตัวที่คุ้มกว่านี้นะครับ งบประมาณเดียวกัน คุณมี เอ็ม เอส ไอ ตัวที่แบบได้จอที่ refresh rate สูง ได้ในส่วนของกราฟิกการ์ดที่แรงกว่านี้ แต่ก็ต้องยอมรับว่าจออาจจะไม่ได้สวยเท่านี้ ลื่นกว่านี้แต่จะไม่สวยเท่านี้นะครับ หรือว่าถ้าคุณอยากได้สเปคประมาณนี้ แต่ว่าไม่ต้องการความหรูหรา luxury หรือว่าคุณภาพจอที่เทพอะไรมากมาย มันก็มีรุ่นที่ไม่ใช่ เอ เอ็ม จี แต่ว่าราคา แปดหมื่น กว่าเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ต้องลองตัดสินใจดูว่าคุณชอบแบบไหนนะครับ ถ้าคุณต้องการความ limited edition ที่คุณคิดว่า น่าจะหาโน้ตบุ๊กทั่วไปไม่ได้เนี่ยไอ้คำว่า เอ เอ็ม จี ตรงนี้ครับ มันก็อาจจะเป็นตัวเลขที่เพิ่มเติมขึ้นมาแล้วคุ้มค่าก็ได้นะสำหรับความหรูหราและความพรีเมียมที่คุณได้มา